บทที่หกสิบเจ็ด หนึ่งคราวนั้นพระวจนะของพระเจ้ามาถึงข้าพเจ้า และพระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่า โนอาสลากของเจ้ามาถึงแล้วสองขึ้นต่อหน้าเรามากโดยปราศจากตำหนิมีความรักและความเที่ยงธรรมมากมาย และตอนนี้เหล่าทูตสวรรค์กำลังสร้าง อาคาร ด้วยไม้และเมื่อพวกเขาเสร็จสิ้นภารกิจนั้นแล้ว เราจะวางมือบนมันและรักษามันไว้และจากนั้นจะมีเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตออกมาจากมัน และการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นเพื่อที่ว่าสามโลกจะไม่คงอยู่โดยปราศจากผู้อยู่อาศัย และข้าพเจ้าจะให้อดอาหารของท่านต่อหน้าข้าพเจ้าเป็นนิจและเป็นนิจและข้าพเจ้าจะแผ่กระจายไปทั่วผู้ที่อาศัยอยู่กับท่าน มันจะไม่ไร้ผลบนพื้นโลกแต่จะได้รับพรและทวีจำนวนขึ้นบนโลกในนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าสี่และพระองค์จะคุมขังทูตสวรรค์เหล่านั้นซึ่งแสดงความอธรรมไว้ในหุบเขาที่ลุกเป็นไฟซึ่งอีโนชปู่ของข้าพเจ้าเคยแสดงต่อข้าพเจ้าทางทิศตะวันตกท่ามกลางภูเขาทองห้าเงินเหล็กโลหะเนื้ออ่อนและดีบุกและข้าพเจ้าเห็นหุบเขานั้นซึ่งมีการคดเคี้ยวและน้ำคด และเมื่อทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากโลหะที่ลุกเป็นไฟและจากการชักกระตุกในสถานที่นั้นมีกลิ่นของกำมะถันปรากฏขึ้นแอลมันเชื่อมโยงกับน้ำเหล่านั้นและหุบเขาของทูตสวรรค์ที่นำให้หลงผิดมนุษย์เขาเจ็ดใต้แผ่นดินนั้นและกระแสไฟไหลผ่านหุบเขาของมันที่ซึ่งทูตสวรรค์เหล่านี้ได้รับการลงโทษที่ได้ชักนำผู้ที่อาศัยอยู่บนแผ่นดินให้หลงทางแปดแต่ในสมัยนั้นน้ำเหล่านั้นจะปรนนิบัติกษัตริย์ผู้มีกำลังและผู้สูงศักดิ์และผู้ที่อาศัยอยู่บนแผ่นดินโลกเพื่อบำบัดร่างกายแต่เพื่อลงโทษวิญญาณตอนนี้วิญญาณของพวกเขาเต็มไปด้วยตัณหาเพื่อที่พวกเขาจะถูกลงโทษทางร่างกายเพราะพวกเขาได้ปฏิเสธพระเจ้าแห่งวิญญาณเก้าและเห็นการลงโทษทุกวันแต่ยังไม่เชื่อในพระนามของพระองค์และในสัดส่วนที่ร่างกายถูกเผาไหม้อย่างรุนแรงการเปลี่ยนแปลงที่สอดคล้องกันจะเกิดขึ้นในวิญญาณของพวกเขาตลอดไปเป็นนิจสิบเพราะต่อพระพักตร์พระเจ้าแห่งพระวิญญาณจะไม่มีใครปริปากพูดคำที่เกียจคร้านเพราะการพิพากษาจะมาถึงพวกเขาสิบเอ็ดเพราะพวกเขาเชื่อในตัณหาของร่างกายของตนและปฏิเสธพระวิญญาณขององค์พระผู้เป็นเจ้าและน้ำเดียวกันเหล่านั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงในสมัยนั้นเพราะเมื่อเทวดาเหล่านั้นลงทัณฑ์ในน้ำเหล่านี้น้ำพุเหล่านี้จะเปลี่ยนอุณหภูมิและเมื่อนางฟ้าลงมาน้ำจากน้ำพุทั้งสิบสองแห่งนี้จะเปลี่ยนและเย็นลงและข้าพเจ้าได้ยินไมเคิลตอบและพูดว่าการพิพากษาซึ่งทูตสวรรค์ถูกตัดสินนี้เป็นประจักษ์พยานสำหรับกษัตริย์และผู้ยิ่งใหญ่ที่ครอบครองสิบสามแผ่นดินโลกเพราะน้ำแห่งการพิพากษาเหล่านี้ปรนนิบัติรักษาพระศพของกษัตริย์และตัณหาของร่างกายของพวกเขาดังนั้นพวกเขาจะไม่เห็นและไม่เชื่อว่าน้ำเหล่านั้นจะเปลี่ยนเป็นไฟที่ลุกโชนอยู่เป็นนิจ บทที่ หกสิบแปด หนึ่ง และหลังจากนั้นอีโนชปู่ของข้าพเจ้าก็สอนความลับทั้งหมดในหนังสือในคำอุปมาซึ่งได้รับแก่ท่าน และท่านรวบรวมไว้สำหรับข้าพเจ้าตามถ้อยคำในหนังสือสองของคำอุปมาและในวันนั้นมีคาเอลตอบราฟาเอลและพูดว่าพลังของวิญญาณส่งและทำให้ข้าพเจ้าตัวสั่นเพราะความรุนแรงขององค์การพิพากษาในความลับ การพิพากษาของทูตสวรรค์ใครสามารถทนต่อการพิพากษาที่รุนแรงซึ่งถูกประหารชีวิตได้และก่อนที่สามจะละลายหายไป และไมเคิลก็ตอบอีกครั้งและพูดกับราฟาเอลว่าเขาคือใครที่ใจไม่อ่อนลงเกี่ยวกับเรื่องนี้และควบคุมบังเหียนของเขาไม่ได้ถูกรบกวนด้วยคำตัดสินนี้สี่ที่ตกแก่พวกเขาเพราะผู้ที่เป็นผู้นำเช่นนี้พวกเขาออก และต่อมาเมื่อเขายืนอยู่ต่อหน้าหลอดแห่งวิญญาณไมเคิลพูดกับราฟาเอลดังนี้ข้าพเจ้าจะไม่ให้ส่วนของพวกเขาอยู่ภายใต้สายพระเนตรขององค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะพระยาเวห์แห่งวิญญาณทรงกริ้วพวกเขาเพราะทำราวกับว่าพวกเขาเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเหตุฉะนั้นสิ่งที่ซ่อนเร้นจะมาถึงพวกเขาเป็นนิจและเป็นนิจ เพราะทั้งทูตสวรรค์และมนุษย์จะไม่มีส่วนได้ส่วนเสียในนั้นแต่เพียงผู้เดียวพวกเขาได้รับการพิพากษาเป็นนิจและเป็นนิจ